ทุกข์ที่พระองค์เจ้าได้ทรงตรัสรู้เนี่ยนะครับ มันออกจากเรื่องซ้ำๆเดิมๆซากๆนะครับที่ท่านมีท่านเป็นในสัญญาของท่านที่ท่านไหลไปในกระแส พูดอย่างนี้มันก็ไม่เข้าใจเข้าใจยากเหมือนกัน ถ้าถึงเข้าใจเนี่ยพระองค์เจ้าได้ทรงวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือ ธรรมที่ท่านเข้าใจธรรมที่ท่านรู้เนี่ย ใครจะตามรู้ได้ แต่ของเราเนี่ยอ่านหน่อยหนึ่งฟังหน่อยหนึ่งบรรลุกันรู้นั่นรู้นี่รู้ไปทั่ว แม้แต่เรื่องทุกข์ <coughs> นะครับ ก็ยังไม่เข้าใจ มันไม่ใช่ทุกข์อย่างที่ คนทั่วไปเขาคิดกัน นะครับพระเขาก็คิดอยู่ความว่างเปล่าไม่มีทุกข์จริงเหรอ ไอ้นั้นมันไม่มีทุกข์เหรอ ท่านเข้าใจตัวทุกข์ผิดอยู่ความว่างเปล่าแล้วจะไม่มีทุกข์โอ้ท่านหิวไหม หิวแล้วเป็นทุกข์ไหมท่าน อิ่มไหม อิ่มแล้วเป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์